ครับร้านสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมารีวิวล้อให้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีล้อเข้าใหม่มานะครับ เป็นล้อจากค่าย LENSO นะครับ เป็น LENSO ตัวใหม่นะครับ LENSO D1SRR นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง เก้าจุดห้า นะครับผม ออฟเซ็ตอยู่ที่ ห้า นะครับตัวสเปคใหม่มากครับ เพราะว่าออฟเซ็ตลึกมากครับ ต่างจาก D1SR ตัวเก่าเยอะเลยนะครับ ผมปกตินะครับออฟเซ็ตตัว D1SR นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะสุดอยู่แค่นี้นะ ก้านนี่คือจะมาอยู่ตรงนี้เลย อ่า แล้วก็ความแตกต่างระหว่างตัวนี้คือนี้ครับความกว้างตรงนี้นะครับ ของออฟเซ็ตตรงนี้นะครับ ลึกกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ผม เห็นไหมฮะ ลึกกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบออฟลึกๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถใส่ตัวไฮไลเดอร์ได้สบายๆเลยครับ แล้วก็สเปคนะครับ มันเป็นขอบ สิบแปด เก้าจุดห้าสี่ วงเลยนะครับผม ไม่มีสิบครึ่งนะครับ แต่อนาคตผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทาง LENSO เนี่ยจะผลิตสเปคแปลกๆออกมาอีกหรือเปล่า ผมก็คิดว่าก็น่าจะมีนะ เพราะว่าล้อที่ล้อแฟชั่นนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จุดต่างจาก D1SR อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ โลโก้หรือว่าสัญลักษณ์ D1SR นะครับ ของ D1SRR ก็จะปั๊มเป็น D1SRR เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เอส อาร์ อาร์ เลย แล้วก็เรื่องน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ แล้วก็จะปรับเรื่อง max load ให้ลดลงนิดนึงนะครับผม เห็นไหมฮะ แต่ว่าน้ำหนักนี่เบาขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ ฝากลางนะครับ ฝากลางสี rainbow นะ สัญลักษณ์ LENSO นะครับ ปกตินะครับ สเปคโปรเจกต์ดีนะ ปกติจะผมถ้าที่ผมขายมาก็ยังไม่มีนะครับ ที่แถมฝากลาง จะเป็นสเปคพวก road terrain นะฮะที่แถมฝากลางมานะครับ แต่ว่าโปรเจกต์ดีตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะ เท่าที่ผมขายมาน่าจะเป็นตัวแรกเลยครับ ผมที่แถมฝากลางจากโรงงานนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีนี่เขียนว่า LENSO นะครับ สี rainbow นะครับ สีสันสดใสฮะฉูดฉาด ก็ เนี่ยให้ดูรายละเอียดรอบๆนะครับ มุมนี้เป็นไงฮะ ก็มุมข้างหน้าเป็นยังไงครับ แล้วก็มุมด้านนี้นะครับ สเปคขอบสิบแปด กว้าง เก้าจุดห้า นิ้วทั้งสี่ล้อเลยนะครับผม แล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่ ห้า ทั้งสี่ล้อเหมือนกันนะครับ ก็เนี้ยใครที่อยากดูตัวจริงนะครับ ลองเข้ามาดูที่ร้านสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์ได้เลยนะครับ ก็ทางร้านเราพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ก็จะมีสินค้าใหม่ที่มาจาก LENSO อีกหนึ่งตัวนะครับผม มาผมก็ได้โพสต์ไปแล้วนะครับ แต่ผมจะมาให้ดูอีกรอบนึงครับ ก็จะเป็นทางด้านของน็อตนะครับ น็อตตัวนี้ฮะจากค่าย LENSO นะครับ เป็นน็อตสี rainbow ขอบสิบเจ็ดนะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า LENSO เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดูเนาะ เป็นน็อตหัวเปิดนะครับ เห็นไหมฮะ หัวเปิดนะครับ แล้วก็ เกลียว หนึ่งจุดห้า น็อตเบอร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้มี ยี่สิบสี่ ตัวแถมกับบล็อกมานะครับผม จะมาเป็นหนึ่งกล่องเลยนะฮะ ไม่มีแยกนะครับ นี่ฮะ สวยไหมฮะ เกลียว หนึ่งจุดห้า สี rainbow ครับ สีเข้ากับตัวฝากลางเลย สีเดียวกันเลย ผมยกให้เทียบให้ดูเป็นไง สีเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มาเก็บไปฮะ ก็ แล้วก็จะมีอีกเอ่อหนึ่งสิทธิ์นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อล้อ LENSO จากร้านสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์ณตอนนี้นะครับ เพราะว่า LENSO นะครับเขามีการรับประกันนะครับเนี่ยเป็นการลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ผ่านไลน์นะฮะก็รับประกันนะฮะ ล้อและยางนะครับผม แล้วก็มั่นใจผลิตภัณฑ์ LENSO นะครับ เป็นรับประกันเรื่องแม็กและยางนะครับ รับประกันแม็กคุณภาพ สิบ ปีครับ กับรับประกันจีสองปีนะครับ แล้วก็มีรับประกันเรื่องยางด้วยนะครับผม ก็นี่ฮะใครที่ชอบล้อ LENSO ตัวใหม่หรือว่าอยากยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ ลองเข้ามาดูที่ร้านนะครับผมทางร้านเราพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับผมใครที่อยากติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรนะฮะมีสองเบอร์นะฮะศูนย์ หก ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ดครับแล้วก็ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ครับหรือว่าง่ายๆครับ แอดเพจร้านกดถูกใจครับกดติดตามไว้แล้วก็สามารถทักมาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมติดตามกันไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตมาเรื่อยๆถ้ามีล้อใหม่ๆเข้ามานะครับผม โอเคครับวันนี้พอประมาณ อยากดูตัวจริงอย่าลืมมาดูที่ร้านนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย